อย่าลืมนะครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการ True Move สามารถโหวตให้กำลังใจนักล่าฝันด้วยการพิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า สำหรับท่านที่ชมทาง ยู บี ซี และ สี่แปดสอง เจ็ดสามสามสาม สำหรับท่านที่ชมอยู่ทาง Modern Nine ที วี นะครับ เราจะมาพูดคุยกับเทรนเนอร์ดูนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับลูกศิษย์ในสัปดาห์นี้นะครับ เชิญเทรนเนอร์ท่านแรกของเรานะครับ เป็นตัวแทนจากกลุ่ม Dance Training ครับ จากลาดองครับครูเป็ดครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าคงได้ความรู้จาก commentator มากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จำไว้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ week แรกเออตั้งแต่สัปดาห์แรกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะคะ เด็กๆทุกคนแผ่วไปหน่อยหนึ่ง commentator คงส่งกำลังใจไปให้ แล้วก็การเรียนรู้ที่เต็มที่อีกนะคะในสัปดาห์ต่อต่อไปนะคะ คงเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนได้ดีนะคะ แล้วก็มีกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งนะคะ ที่จะฝากบอกมากับเด็กๆทุกคนนะคะว่าพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะคะ ส่งกำลังใจมาให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับทุกๆคนค่ะสำหรับน้องต้าขอพี่เบิร์ดบอกขอให้หายเร็วๆค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่เบิร์ตผ่านไปทางนี้ด้วยนะครับลำดับต่อไปครับเป็น acting trainer จากสถาบันดนตรีมีฟ้าครับ เชิญครูเปิดครับ
ค่ะครูเปิดรู้สึกผิดหวังกับหลาย ๆ โชว์มากนะคะ เพราะว่าส่วนน้อยจะทำได้ดี แต่ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับคนที่จะต้องออกจากบ้านครูเปิดอยากให้คุณไปใส่ใจเรียนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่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 ตั้งใจเรียนต่อเนี่ยเดี๋ยวพอออกจากบ้านเราจะตามเพื่อนไม่ทัน ส่วนคนที่อยู่ครูเปิดขอให้พยายามขยันแล้วก็รับผิดชอบมากกว่านี้นะคะ เพราะมีอะไรอีกเยอะมากที่เราจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับเปิดครับ ต่อไปครับเป็นคุณครูพิเศษของเด็กๆนะครับ ครูรักครับเชิญครับ
ครับ อยู่กันมา สาม สัปดาห์ก็รู้สึกว่าเสียดายไม่อยากให้ใครออกเลย ตอนนี้กำลังรู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงที่ทุกคนจะต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็ขอบคุณ commentator ทั้ง สาม ท่านนะครับ รู้สึกสัปดาห์นี้เข้าเป้านะฮะ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยได้ได้เห็นว่าจะต้องรีบปรับปรุงมาก ๆ เลยนะครับ อย่าให้ commentator ต้องมาพูดเรื่องเดิมซ้ำๆว่าคุณผิดแล้วคุณก็ยังซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีก อย่างนี้แปลว่าเราไม่มีพัฒนาการนะครับ ครูสงสารและเข้าใจว่าเครียดใช่ไหมโถ เอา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 สู้ต่อไปจ้า
ขอบคุณครับคุณลาครับ ต่อไปเป็นตัวแทนจาก Voice Trainer ครับ จาก Gen X Academy ครับ ครูการเชิญครับ
ครับ ก็รู้สึกว่าพูดตรงๆนะลูก คือค่อนข้างผิดหวังสำหรับวันนี้รู้สึกเป็นเหมือนครูเป๋อว่าหลาย ๆ โชว์น่าเบื่อ แล้วก็ศักยภาพในการร้องยังเพี้ยนกันเยอะครับ ครูว่าหลายคนถ้ามีโอกาสในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย น่าจะซ้อมให้มากกว่านี้ครูการครูคิดว่ามันคงยังไม่พอสำหรับที่เราคิดว่าถ้าพอแล้วอะนะครับ ใครมีโอกาสเจอกันเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์
ขอบคุณครับ และเราจะปิดท้ายด้วยคุณครูใหญ่จากบ้าน Academy Fantasia ครับ เชิญครูขวัญครับ
อ้าวครูจะต่อจากที่ครูครูเขาพูดกันไป ก็คือว่าทำไมมันไม่ดี คนดูทั่วไปเชื่อว่ามันดี เพราะว่าเพลงง่ายขึ้น เราเลยทำและดูสบายขึ้น แต่เข้าจริงมันมีจุดบกพร่องใหญ่ที่สุด ซึ่งเราคุยตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้วคือเราวางกับดักในใจตัวเอง เราสร้างความเครียดอ่ะ เราสร้างความเกรงไม่รู้จะสร้างไปทำไม เพราะว่าสร้างไปแล้วมันก็แย่ลง เพราะฉะนั้นนะคะ ครูว่าไม่ต้องกลัวตกก็ตก แต่ถ้าทำดีแล้วอะเอาให้มันรีแลกซ์ที่สุด เอาให้มันสบายใจที่สุดแล้วให้เวทีนี้เป็นของเรา ถ้าถ้าตกก็ตกไป ฉันได้ทำได้แล้ว คิดให้ได้แค่นั้น แล้วก็สำหรับใครที่รอดกลับไป เจอกันที่บ้านเราต้องหาทางขจัดความเครียด สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับ ครับการพูดคุยกับเทรนเนอร์ทั้งหมดได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็คือวินาทีสุดท้ายของการโหวต Popular Vote ในสัปดาห์นี้ ผมขออนุญาตปิดโหวตครับ และขอเชิญนักล่าฝันที่กลางเวทีครับ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นใน สิบเอ็ด นักล่าฝันนะครับ ที่จะเป็นผู้ครอบครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน ได้เป็นเจ้าของคอนโดหรูจากโครงการแมกโนเลียสมูลค่า สี่ล้านห้าแสนบาท และรองอันดับหนึ่งนะครับ จะได้รับรถยนต์ Ford Escape หนึ่งคัน รองอันดับสองจะได้รับรถยนต์ Ford Focus หนึ่งคัน ก็คงต้องตามลุ้นกันจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายนะครับ ขณะนี้คณะกรรมการและทีมงานนะครับ ก็กำลังรวบรวมคะแนน Popular Vote และเรากำลังจะได้ทราบพร้อมๆกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละครับ ช่วงนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้ที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมแพนทีน ผ้าอนามัยลอรีเอ บิ๊กซีซุปเปอร์มาร์เก็ต The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง และรถยนต์ Ford ครับ รวมไปถึงขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำได้แก่โครงการบ้านแมกโนเลียสและขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยา แบรนด์ซุปไก่สกัด เสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตคือ Esprit และ a c c l o t h รองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat และขอขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Baritas และกระเป๋าเดินทางจาก Tumi ครับ ครับ วันนี้ ก็คงต้องมีใครสักคนหนึ่งนะครับ ต้องจากไป นะครับน้องโด่งครับ ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างความมั่นใจ กับตัวเองกับตัวเองก่อน
ก็ตอนนี้โด่งก็รู้สึกว่าผมได้ทำไปเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วก็แล้วก็ผมไม่อยากให้น้องๆทุกคนหรือว่าตัวผมเองออกจากบ้านเลยอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับครับ
ครับ น้องตาครับ คิดว่าความป่วยจะเป็น อะไรให้เรารู้สึก ผิดพลาดเลยในวันนี้ไหม
ไม่ครับวันนี้ป่วยหรือไม่ป่วยผมก็ทำเต็มที่ที่สุดผมไม่เสียใจอะไรเลยครับไม่ว่า มันจะออกมายังไงผมก็เต็มที่กับตรงนี้อยู่แล้วครับ
กติกาก็คงเป็นกติกานะครับ น้องตูนครับ
ก็คิดเหมือนพี่โด่งกับพี่ต้าครับเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับไม่เสียใจครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ผม ผมคิดว่าผมทำดีไปกว่านี้สำหรับวันนี้ไม่ได้แล้วครับผมทำดีที่สุดแล้วครับ
ที่ดีที่สุดถ้ายังอยู่เราจะพยายามให้ดีกว่านี้ได้
ครับถ้าผมผมจะทำให้ดีขึ้นครับ
น้องบอยครับ
ผมมีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงครับผม
น้องบอยมีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงจะเป็นอย่างไรก็ตามได้ร้องเพลงแล้วมีความสุขแล้วนะครับน้องตุ้ยครับ
เกมก็คือเกมครับ ผมพร้อมครับ
เรา นักร้องเหมือนนักกีฬา เราต้องยอมรับกติกาใช่ไหมครับครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสัมภาษณ์สองคนเลยครับ
ก็ชอบในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่ชอบพวกเราก็รู้สึกว่ามันพอแล้วค่ะสนุกแล้วค่ะเรารักการร้องเพลงค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่ชอบพอแล้วนะครับบรูน่าครับ
ก็มีความสุขที่ได้ร้องเพลงวันนี้ค่ะแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
แต่รู้ว่า ไม่ว่าบรูน่าจะไปหรือใครจะไปบรูน่าร้องไห้แน่นอน ถูกต้องไหมครับ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่ทันอะไรเลยร้องแล้วนะครับ น้องมิ้นครับ
ค่ะก็เช่นกันค่ะวันนี้มิ้นทำเต็มที่และมิ้นก็มีความสุขมาก ค่ะ
ครับครับ
ค่ะซาก็มีความสุขค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ดีใจที่ได้มาอยู่กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ได้มาแสดงอย่างเต็มที่ค่ะ
น้องเพชรครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครจะออกนะคะอยากให้เพื่อนๆแล้วก็อยากให้ตัวเองเข้าใจด้วยว่านี่มันเป็นแค่เกมเท่านั้นค่ะทุกคนทำดีที่สุดแล้ว
อาอยากจะให้ทุกคนภาคภูมิใจนะครับที่ ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้ ถือว่าเป็นเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ นะครับไม่ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเมื่อผ่านเวทีนี้ไปแล้วอาเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าคนที่ได้ที่หนึ่งที่สอง หรือว่าคนที่ได้สุดท้ายจะไปประสบความสำเร็จที่แตกต่างกัน อาเมื่อก่อนอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าอาประกวดร้องเพลงไม่มีเวทีอย่างนี้ให้ประกวด เคยประกวดงานวัดมาก่อน แล้วก็ตกรอบหลายครั้ง ในที่สุดอาก็ยังใช้ความพยายาม มาจนกระทั่งยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะที่เป็นนักร้อง ที่มีคนสนับสนุนแล้วก็ให้ความสนใจมากพอสมควรเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีกำลังใจไม่ว่าจะกลับไป จะกลับไปแล้วนะครับ เรายังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ขณะนี้ผลโหวตมาถึงผมแล้วนะครับผมเชื่อว่า เด็กๆทุกคนก็คงจะใจจดใจจ่อเหมือนอย่างกับท่านผู้ชมทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เราจะคงใช้วิธีเดิมนะครับ ผมจะ ขอเชิญสามคนที่มีคะแนนน้อยที่สุด ออกมาข้างหน้านะครับ ลำดับแรกขอเชิญ วี หนึ่ง ครับ น้องต้านะครับ ลำดับที่สอง ขอเชิญ วี สอง ครับ ลำดับที่สาม ขอเชิญ วี สิบเอ็ด ครับ จะกลับเรียนว่า ความรู้สึกของผม ในสัปดาห์นี้ มันเหมือนกับความรู้สึกของผม เมื่อ AF หนึ่ง ครั้งหนึ่งที่ผมตกใจมากและตกใจจริงๆครับผู้ที่ได้รับคะแนน Popular Vote น้อยที่สุดในวันนี้ คือ วี สอง ครับ ครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องเพชรด้วยนะครับ เหลืออีกสิบฝันสิบเอ็ดคนนะครับยังจะต้องตามล่าฝันของพวกเขาต่อไปเพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และนี่คือเพลงสุดท้ายจากนักล่าฝันทั้ง สิบเอ็ด คนของ Academy Fantasia แต่เป็นสิบฝันเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลม จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เท่าไรทุ่มเทกายใจ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจพลัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในใจฝัน ไม่เคยใหญ่เกินใจของคนอย่างฉัน ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยท้อ ไม่ถอย บอกตัวเอง บอกกับใจ ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ Academy Fantasia.